ออกมาครับออกมาเชลซีของเราตอนนี้เป็นทีมลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วครับกลับมาเป็นทีมแนวหน้าของพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับสำหรับทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในยุคของกุนซือชาวอิตาเลียนอย่างเอนโซ มาเรสกาทั้งๆที่ปี สอง ปีก่อนเนี่ยแฟนๆสิงห์บลูบางส่วนอาจจะหมดหวังกับการก้าวขึ้นไปลุ้นแชมป์ไปแล้วนะครับจะเอาใครมาคุมทีมผลลัพธ์ก็จะดูเป็นแบบเดิมกลายเป็นทีมกลางตารางแถมบางปีเนี่ยหล่นไปถึงครึ่งหลังของตารางเลยด้วยซ้ำครับแต่มาตอนนี้ครับพวกเขาพูดได้อย่างเต็มปากว่าทีมผมนี่แหละครับที่จะไปลุ้นแชมป์เอนโซ มาเรสก้าทำยังไงให้สิงห์บลูนั้นกลับมาพังงาดได้อีกครั้งเป้าหมายต่อไปของพวกเขาคืออะไรไปติดตามกันในเกมเองละเลงข่าวครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ พี อาร์ บิ๊กแบ็คอร่อยเข้มเต็มซอง
วันนี้ขอเป็นจิวเองมาละเลงข่าวให้เพื่อนๆฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนคำว่าลุ้นแชมป์ยังคงห่างไกลกับเชลซีมากครับนับตั้งแต่วันที่เสี่ยหมีหรือโรมันอับบราโมวิชเนี่ยลาทีมไปขวัญกำลังใจและความศรัทธาของเหล่าแฟนสิงห์บลูเนี่ยก็ดูจะหายไปด้วยเช่นกันครับจริงอยู่ที่ว่าเมื่อก่อนพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งต่อกรให้กับทุกทีมมีถ้วยติดไม้ติดมือตลอดแต่พอเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านการทำทีมครับอะไรๆก็จะดูเปลี่ยนไปครับไม่ว่าจะเอากุนซือลูกหม้ออย่างแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาทำทีมก็ดูจะไปไม่รอดครับหรือจะเอากุนซือยอดฝีมือจากไบรตันอย่างเกรแฮมพอตเตอร์ก็เหมือนจะเอาชื่อชั้นมาทิ้งซะอย่างนั้นครับโดยซีซั่นแรกที่เข้าสู่ยุคบริหารของท็อดด์ โบลี่อย่างเต็มตัวคือในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นกุนซือของทีมยังคงเป็นโทมัสทูเคิลครับคนที่พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่สองของสโมสรมาได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขากว้านซื้อนักเตะดังๆมามากมายในตลาดซัมเมอร์ปีนั้นครับมีทั้งราฮิมสเตอร์ลิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร์โกกูเรยาจากไบรตันคาลิดูคูลิบารีจากนาโปลีเวสลีย์โฟฟาน่าจากเลสเตอร์รวมไปถึงกองหน้าที่แฟนเชลซีบางคนอาจจะลืมเขาไปแล้วครับอย่างปีแอร์เอมริกโอบาเบยองจากบาร์เซโลนาท็อดด์โบลี่ครับใช้เงินซื้อนักเตะไปมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโรในตลาดซัมเมอร์หนนั้นแต่ความไม่สม่ำเสมอของฟอร์มการเล่นในภาพรวมที่เกิดขึ้นกับทีมกลายเป็นภาพชินตาของบรรดาแฟนบอลที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้นกับทีมรักครับเมื่อจู่ๆเชลซีเนี่ยกลายเป็นทีมที่ขาดสมดุลในการเล่นฟุตบอลไปอย่างดื้อๆครับเริ่มเก็บผลการแข่งขันได้ไม่ค่อยดีเมื่อผลงานของทูเคิลยังไม่เป็นดั่งใจหวังครับในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง เชลซีออกไปเยือนดินาโมซาเกร็บในศึก ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มและเป็นเชลซีนะครับที่แพ้ซาเกร็บไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ท็อดด์โบลี่ครับตัดสินใจแยกทางกับโทมัสทูเคิลตั้งแต่ตอนนั้นเลยหลังเกมที่แพ้ดินาโมซาเกร็บครับทูเคิลนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมโกรธตัวเองผมโกรธฟอร์มการเล่นของเราเราไม่ดุดันพอมันเห็นได้ชัดว่าเราเนี่ยกำลังเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความกระหายและนั่นทำให้คุณไม่สามารถคาดหวังที่จะชนะในการแข่งขันได้แม้เราจะไม่รู้จริงๆนะครับว่าท็อดด์โบลี่เนี่ยปลดโทมัสทูเคิลเพราะอะไรเพราะผลงานจริงๆหรือไม่หรือมีปัญหาส่วนตัวกันแต่ตอนนั้นนะครับมันค่อนข้างที่จะช็อกบรรดาแฟนบอลบางส่วนอยู่เหมือนกันครับเพราะแฟนบอลบางส่วนเนี่ยก็รักทูเคิลเหมือนที่รักคอนเต้หรือรักโจเซ่มูรินโญ่เลยด้วยซ้ำต่อมาครับท็อดด์โบลี่เนี่ยได้ตัดสินใจไปเอากุนซือจากไบรตันมาคุมทีมแทนนั่นก็คือเกรแฮมพอตเตอร์ที่ทำผลงานได้ดีกับไบรตันนัดเดบิวต์ของเขาครับพาทัพสิงห์บลูเสมอกับเรดบูลซาลซ์บวร์กไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มก่อนที่ สิบเก้า นัดถัดมาครับเชลซีจะเก็บชัยชนะได้เพียงแค่สี่นัดเสมอไปเจ็ดนัดและแพ้ไปถึงแปดนัดครับตกรอบฟุตบอลถ้วยทั้งหมดทั้ง เอฟ เอ ครับและคาราบาวครับนักเตะที่มีมูลค่าหลายล้านปอนด์พอลงในสนามกลับวิ่งกันอย่างมั่วซั่ว เหมือนไม่มีแท็กติกอะไรรองรับเขาอยู่เลยครับมากไปกว่านั้นครับกระจิตกระใจของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหลือชิ้นดีอีกแล้วครับในเกมที่พวกเขาพ่ายต่อดอร์ทมุนด์ไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมเลกแรกไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ท้ายเกมครับมีจังหวะที่นักเตะของทั้งสองฝั่งเนี่ยเกิดการชุลมุนกันแต่พอกล้องนะครับจับไปที่เกรแฮมพอตเตอร์เขากลับยืนดูนักเตะของตัวเองครับมีเรื่องซะอย่างนั้นเขาไม่เข้าไปยุ่งเลยครับเขาเลือกที่จะยืนเฉยๆจนแฟนบอลบางส่วนเนี่ยคิดว่านี่ถ้าคนที่ยืนข้างสนามเนี่ยตอนนั้นเป็นโจเซ่มูรินโญ่เขาคงจะต้อง take action อะไรบางอย่างบ้างคงไม่ยืนนิ่งๆแบบที่พอตเตอร์กำลังทำอยู่แน่ๆจนโบลี่ครับตัดสินใจที่จะแยกทางกับเกรแฮมพอตเตอร์ในที่สุดและเขาไปเรียกตัวลูกหม้อสโมสรอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาเป็นกุนซือขัดตาทัพให้กับทีมแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับไม่มีอะไรดีขึ้นกับเชลซีตลอดซีซั่นนั้นครับเชลซีทำไปได้เพียงแค่ สามสิบแปด ประตูรวมทุกรายการซึ่งถือเป็นสถิติที่ต่ำมากๆนะครับกับทีมยักษ์ใหญ่แบบนี้อีกทั้งนะครับพวกเขายังจบในครึ่งล่างของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับผลงานที่ย่ำแย่ขนาดนี้นะครับแฟนๆบางส่วนเนี่ยอาจจะเลิกดูเชลซีไประยะหนึ่งเลยครับเพราะดูไปก็ยังคงเล่นกันแบบเดิมๆแน่ๆครับไม่เสมอก็แพ้ทำแต้มหล่นหายไปเหมือนเดิมดูไปก็เครียดเปล่าๆจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับพวกเขาฟอร์มแย่ถึงขนาดจบอันดับ สิบสอง แข่งในลีกนะครับ สามสิบแปด นัดชนะแค่ สิบเอ็ด เสมอ สิบเอ็ด และแพ้ไปถึง สิบหก นัดครับประตูที่เสียเนี่ยติดลบไปถึง เก้า ลูกอีกต่างหากครับมันเหมือนจะไม่ใช่เชลซีเหมือนที่ใครหลายๆคนรู้จักเลยนะครับจากนั้นท็อดโบลี่นะครับตัดสินใจให้มาริซิโอ โปเชติโน่นะครับเข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์ที่ยากลำบากตรงนี้ครับพร้อมกับมอบสัญญา สอง ปีให้โปเชติโน่ครับเขาเข้ามาพร้อมกับความกดดันต้องปรับทีมให้ลงตัวให้ได้ครับมันเลยไม่ใช่งานง่ายนักคือแรกๆมันก็อาจจะดูแย่หน่อยนะครับทีมอยู่ในระดับกลางตารางทรงบอลก็ยังจะดูไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเขานะครับจึงค่อยๆแทรกซึมแผนการเล่นค่อยๆปลุกใจนักเตะให้กลับมาทำให้เชลซีเนี่ยจากทีมที่ดูไม่มีลุ้นอะไรเลยครับกลับมาจบที่ หก ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ครับได้ไปเล่นถ้วยเล็กอย่างถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จดูแล้วนะครับเชลซีนะครับใกล้จะกลับมาเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งแล้วครับแต่พอชครับโดนปลดกลางอากาศซะอย่างนั้นครับท่ามกลางความมึนงงของแฟนสิงห์บลูเลยครับว่าปลดทำไมทีมกำลังมาดีๆแท้ๆพอชกับเชลซีตอนนั้นก็ดูเหมือนจะหาจุดลงตัวกันได้แล้วนะเขาก็พาทีมชนะในลีกห้านัดรวดนี่แถมยังได้ไปเล่นถ้วยคอนเฟอเรนซ์อีกด้วยทีตอนผลงานแย่ๆละอยากให้ปลดก็ไม่ปลดมาปลดตอนที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยนี่ท็อดบอลลี่กำลังเล่นอะไรอยู่นี่ก็คงเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆจากแฟนบอลแหละครับมากไปกว่านั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องโค้ชเท่านั้นที่ทำให้เชลซียังห่างไกลจากคำว่าลุ้นแชมป์ครับในตอนนั้นครับและไปต่อกันที่ประเด็นถัดไปโบลี่กับเอ็กบาลีครับต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าเจ้าของสโมสรเชลซีเนี่ยกลุ่มทุนนะครับที่มีชื่อว่าบลูโคเนี่ยเป็นการรวมตัวของมหาเศรษฐีหลายคนมีการตัดสินใจร่วมกันอำนาจเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ที่ใครคนใดสักคนหนึ่งเหมือนตอนยุคเสี่ยหมีครับโดยคนจากกลุ่มทุนนี้นะครับคนที่แฟนบอลเห็นหน้าค่าตากันบ่อยๆก็คือท็อดโบลี่ครับที่รับหน้าที่เป็นประธานสโมสรอย่างไรก็ตามครับกลุ่มที่ถือหุ้นมากที่สุดในเชลซีก็คือ Clearlake Capital ที่นำบริหารโดยเบดัตเอ็กบาลีที่ถือหุ้นสูงถึง หกสิบเอ็ เอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับช่วงแรกๆเนี่ยที่เขาเข้ามาทำทีมมันก็จะดูไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่พออยู่กันไปหลายๆเดือนจนเป็นปีเนี่ยทำให้เริ่มมีบางอย่างที่ทั้งท็อดโบลี่และเอ็กบาลีอาจจะคิดไม่ตรงกันหรือพูดง่ายๆก็คือต่างคนก็ต่างมีอีโก้เป็นของตัวเองครับพวกเขามีจุดยืนคือต้องการลงทุนซื้อนักเตะอายุน้อยนะครับเข้ามาสู่ทีมพร้อมกับให้สัญญาระยะยาวหกปีแปดปีว่ากันไปครับแต่มันก็ดูท่าจะไม่ work สักเท่าไหร่ครับคือตัวของท็อดโบลี่เองเนี่ยเขาอยากจะนำสตาร์ดังๆนะครับเข้ามาในทีมแล้วเล่นได้เลยมากกว่าที่จะไปซื้อดาวรุ่งเพื่อมาหวังปั้นกำไรในอนาคตครับพอดูอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าที่ท็อดโบลี่ซื้อมาในซีซั่นแรกที่เขาเข้ามาบริหารเนี่ยก็ดูจะยังไม่สมกับค่าตัวสักเท่าไหร่นักนะครับแรกๆเข้ามาก็เจ็บบ่อยจะขายก็ขาดทุนแถมค่าเหนื่อยสูงอีกครับทำให้โบลี่และเอ็กบาลีเนี่ยเริ่มไม่ลงรอยกันครับทำให้เชลซีเนี่ยต้องไปเอาพอลวินสแตนลีย์กับลอเรนซ์จวตเข้ามาทำหน้าที่ช่วยดูแลตลาดซื้อขายแทนครับโดยการตัดสินใจตรงนี้เนี่ยเป็นความคิดของเอ็กบาลีเองเอาจริงๆนะครับมันก็ดูจะยังไม่ work ในช่วงแรกนะครับคนที่ซื้อมาเนี่ยดูจะยังแทรกขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดตัวจริงไม่ได้เลยครับทั้งมิคาโลมูดิกหรือแม้กระทั่งโรเมโอลาเวียเองก็เพิ่งจะมาใช้งานได้ในซีซั่นนี้เองนะครับการไม่ลงรอยกันของหัวเรือใหญ่สองคนนี้นะครับทำให้หลังๆมาเนี่ยขั้นตอนการตัดสินใจส่วนใหญ่นะครับของการเสริมทัพและเรื่องยิบย่อยของสโมสรต้องรอคำอนุมัติจากกลุ่มเคียร์เลคแคปิตอลแทนจากเดิมนะครับหน้าที่ตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นท็อดโบลี่ที่ได้รับการตัดสินใจไปเลยครับและพอมีข่าวแบบนี้ออกมาครับภาพลักษณ์ของสโมสรก็จะดูเปลี่ยนไปด้วยครับเพราะขนาดบริหารกันยังทะเลาะกันเองไม่ลงรอยกันจะทำให้ทั้งนักเตะและแฟนบอลรวมไปถึงโค้ชเชื่อใจได้ยังไงว่าทีมมันกำลังจะกลับมายิ่งใหญ่แบบที่เคยเป็นถึงแม้มันจะเป็นการไม่ลงรอยกันในแง่ธุรกิจก็ตามครับเชลซีดูจะต้องเจอมรสุมเยอะไปหมดครับในช่วง สองสาม ปีหลังมานี้แต่เชื่อเลยครับว่าเชลซีเนี่ยกำลังจะดีขึ้นในเรื่องที่เราจะพูดในประเด็นถัดไปครับมาเรสกาผู้เปลี่ยนแปลงเชลซีตอนที่บอร์ดบริหารนะครับตัดสินใจปลดปอเชตติโนแบบฟ้าผ่าท่ามกลางความมึนงงและสับสนของบรรดาแฟนบอลชื่อของกุนซือที่มีโอกาสรับไม้ต่อจากพอชนะครับก็มีมากมายในตอนนั้นเช่นโทมัสแฟรงค์โรเบโตเดแชบี้และเอนโซมาเรสกาครับแต่หวยดันไปออกที่กุนซือชาวอิตาเลียนอย่างเอนโซมาเรสกาครับที่ทำผลงานได้ดีกับเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลก่อนและพาจิ้งจอกสยามเลื่อนชั้นกลับมาในลีกสูงสุดอีกครั้งโดยทางบอร์ดบริหารครับคิดว่ามาเรสกาเนี่ยเขาน่าจะทำงานได้ดีในรูปแบบของเชลซีครับนั่นก็คือการเน้นเป็นโค้ชและช่วยการบริหารร่วมกับประธานสโมสรรวมถึงพร้อมในการทำงานในนโยบายที่จะใช้นักเตะอายุน้อยๆเป็นหลักโดยเขานะครับเข้ามาพร้อมกับปรัชญาใหม่ๆที่อยากจะทำให้สิงห์บลูเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งแม้ฤดูกาลก่อนๆนะครับพวกเขาจะต้องเจอกับมรสุมมากมายก็ตามโดยซีซั่นนี้ครับเชลซีเนี่ยเสริมตัวไม่ได้มีสตาร์ดังอะไรมากมายนักนะครับปรัชญายังคงเหมือนเดิมครับคือต้องการเน้นซื้อดาวรุ่งแต่จะมีดีลเซอร์ไพรส์บ้างนะครับนั่นก็คือการคว้าตัวเจดอนซานโชด้วยสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับการไปคว้าตัวเปโดเนโตจากวูฟแฮมตันมาแบบงงๆครับรวมไปถึงการคัมแบ็กกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งของจอเฟลิกด้วยครับผมกำลังดูเหมือนจะลงตัวมากขึ้นนะครับแม้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยจะโดนบรรดาแฟนบอลทีมอื่นล้อถึงการมีนักเตะมากมายในทีมถึง สี่สิบ คนแต่จริงๆแล้วครับเชลซีใช้จริงๆเพียงแค่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก คนเท่านั้นครับซึ่งมันก็เป็นปกติเหมือนทีมอื่นๆทั่วๆไปครับมาเรสกานะครับแม้จะเริ่มต้นในลีกของเขากับเชลซีได้ไม่ดีนะนะครับโดยการเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ประตูต่อสอง แต่พวกเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้อะไรครับ นัดที่สองเนี่ยกลับมาด้วยฟอร์มโหดครับ ออกไปถล่มวูฟแฮมตันได้ หก ประตูต่อ สอง ผลงานก็ดูดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ ชนะบ้างเสมอบ้างแฟนๆสิงห์บลูก็ดูจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยครับ โดยมาเรสก้านะครับเปลี่ยนทีมจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ครับ นักเตะที่ฟอร์มดีอยู่แล้วอย่างโคล พาลเมอร์ก็ดูจะยิ่งทวีความโหดของตัวเองเพิ่มมากขึ้นไปอีกครับ เขากลายเป็นนักเตะตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกอย่างไม่น่าสงสัยเลยครับ หรือนักเตะที่มาพร้อมกับความหวังของทีมอย่างมอยเซสไคเซโดก็ดูเล่นได้นิ่งและลงตัวมากขึ้นกองกลางสามคนเอนโซ เฟอร์นันเดส ไกเซโด และโรมิโอ ลาเวียได้รับความไว้วางใจจากแฟนเชลซีแทบจะทั้งหมดครับ เอาใครลงก็ได้ครับตอนนี้สุดยอดเหมือนกัน หรือแม้แต่กระทั่งกองหน้าที่เจอคำด่าทอมามากมายอย่างนิโคลัสแจ็กสันครับมาในซีซั่นนี้เนี่ยก็ดูจะนิ่งมากขึ้น คมมากขึ้น ถึงแม้จะมีพลาดบ้างนะครับโดนใบเหลืองแบบงงๆหลายๆ ครั้งก็ตามครับโดยมาเรสก้านะครับจะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นหลัก แต่มีความยืดหยุ่นภายในเกมครับทั้ง pressing ดุดันอย่างเป็นระบบ เขาเคยบัญญัติสไตล์การเล่นฟุตบอลของตัวเองไว้ว่า เป็นการเล่นแบบหมากรุก คือแต่ละคนมีตำแหน่งที่ชัดเจน เดินไปตามแผนที่เขาวางเอาไว้ โดยตอนบุกเนี่ยจะทิ้งเซนเตอร์ไว้ สอง คน และให้มาโลกุสโตหรือมาร์คุคูเรยายืนตรงกลางเป็น inverted fullback แทน คู่กับไกเซโด จากนั้นเอนโซก็ดันขึ้นไปสูง เพราะถ้าเอนโซได้เล่นเกมรุกมากขึ้น เขาก็จะดูมีประสิทธิภาพมากกว่าซีซั่นก่อนๆที่ให้เล่นเกมรับเป็นหลักที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือในฤดูกาลนี้เนี่ยบรรยากาศในทีมมันจะเปลี่ยนไปอย่างมากเลยครับเพราะตัวของมาเรสกาเองเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องจิตวิทยาและการให้ความสำคัญกับห้องแต่งตัวอยู่แล้วครับซีซั่นก่อนๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นภาพนักเตะเนี่ยที่จะออกมาหยอกล้อมาเล่นกันมายิ้มแย้มใส่กันภาพที่นักเตะเชลซีเนี่ยมาแย่งกันยิงจุดโทษ มันไม่มีอีกแล้วครับบรรยากาศในทีมตอนนั้นมันไม่ดีเอาซะเลยครับภาพที่นักเตะเชลซีนะครับมาแย่งกันยิงจุดโทษในตอนนั้นเนี่ยมันดูเป็นบรรยากาศที่ไม่ดีเอาซะเลยครับแต่มาเรสกาครับกลับเปลี่ยนให้เชลซีเนี่ยมีผู้เล่นกำลังหลักเป็นเด็กครับสามารถมีความนิ่งขึ้นได้แบบทันตาเห็นเลยครับเชลซีนะครับกลายเป็นทีมที่มีสปิริตมากขึ้นอย่างชัดเจนครับแถมยังมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอมากขึ้นอีกทั้งนักเตะในแต่ละคนนะครับเหมือนจะอยู่ในช่วงสุกงอมพากันเล่นได้ดีแทบจะทั้งทีมเลยครับทั้งคนที่มาใหม่หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในทีมมาก่อนแล้วครับทำให้ squad ของเชลซีในตอนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะที่พร้อมใช้งานทดแทนกันได้ทุกตำแหน่งครับทดแทนกันได้ทุกตำแหน่งตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าเลยครับนักเตะแต่ละคนนะครับกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นกันทั้งนั้นครับเรียกได้ว่าอายุแทบจะไม่เกิน ยี่สิบห้า กันซะส่วนใหญ่ครับใช้งานกันได้ยาวๆครับแถมถ้ามีคนมาปลุกปั้นเด็กพวกนี้และรีดศักยภาพพวกเขาออกมาได้หมดจดเชลซีที่เรารู้จักนะครับจะสามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งแน่นอนครับเพราะในตอนนี้นะครับเชลซีลงเล่นในลีก สิบห้า นัดชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้แค่ สอง นัดเท่านั้นมีถึง สามสิบเอ็ด แต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่แค่ สี่ แต้มแต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดครับแถมในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็พูดได้อย่างเต็มปากว่าเต็งไม่รู้จะเต็งยังไงแล้วครับซึ่งมันน่าสนใจมากๆนะครับกับเชลซีในมือของเอนโซ มาเรสกาที่หากดูกันในเกมนะครับบรรยากาศในทีมมันเปลี่ยนไปจริงๆครับนักเตะให้ใจโค้ชโค้ชก็ส่งพลังต่อนักเตะทุกคนตั้งใจเล่นเพื่อแฟนบอลและตราสโมสรที่หน้าอกเขาครับบางทีนะครับมันทำให้นึกหวนไปถึงอดีตของเชลซีนะครับยุคก่อนๆที่เคยยิ่งใหญ่ บรรยากาศในทีมตอนนั้นมันก็ดีแบบนี้เหมือนกันครับ จริงๆหนทางมันก็ยังค่อนข้างยาวไกลนะครับสำหรับเชลซี แต่ตอนนี้นะครับแข่งมาหนึ่งส่วนสามของลีกแล้ว แต่ด้วยฟอร์มที่มันดูผิดหูผิดตาขนาดนี้ครับ การที่แฟนเชลซีอย่างเราเนี่ยจะออกมาบอกว่าทีมเราจะกลับมากลายเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์มันก็คงจะไม่ผิดอะไรครับ เพราะผลงานในตอนนี้มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ หลังจากนี้ครับมันเป็นการยืนระยะของเอนโซ มาเรสกาและรวมไปถึงนักเตะดาวรุ่งเกือบจะทั้งทีมครับว่าจะยืนระยะได้หรือไม่ ถ้าทำได้นะครับเชลซีที่เป็นทีมยักษ์ใหญ่ของลอนดอนเขาอาจจะกลับมาแล้วจริงๆครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเชลซีในตอนนี้บ้างครับว่าสามารถกลับไปลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลได้ไหมและชอบการทำทีมของเอนโซ มาเรสกาไหมเรามีลุ้นมากน้อยแค่ไหนในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับลองคอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับและสิ่งที่ดีตีคู่กันมาเลยครับแล้วไม่เคยลดความดีลงไปเลยครับนั่นก็คือข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับมีสี่รสชาติด้วยกันครับรสมะเขือเทศรสกุ้งรสสาหร่ายและรสใหม่ล่าสุดอย่างหัวหอมและ sour cream ครับเคี้ยวเพลินเคี้ยวมันอร่อยถูกปากแน่นอนครับแหมกินตอนดูบอลเนี่ยคงจะมีความสุขน่าดูเลยนะครับวาร์ปไปเลยครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา หรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ก็ราคาเดิมเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับและสำหรับเกมเองละเลงข่าวตอนหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับก่อนจะไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้จิวเองขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Who, who, who ready? We ready? Who ready?